พร้อมไหมคะ พร้อมไหม ไม่พร้อมเอาแล้วนะห้าสี่สามสองเอาไปเลยค่ะ คุณเบิร์พูดถึงความรู้สึกวันนี้เลยค่ะสำหรับงาน award ค่ะ
ค่ะสำหรับงาน Japan Expo Award นะคะก็เราจัดขึ้นครั้งนี้นะคะภายใต้งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่ แปด นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมรับรางวัลนะคะ งานนี้เราถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น เราเจอเจอสิ่งต่างๆ กันมาเยอะมากๆนะคะ ตลอด สาม ปี เชื่อว่างานในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นได้บินมาตัวจริงเสียงจริงมาเหยียบในประเทศไทยนะคะ เรามีทั้งศิลปินไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกว่า ห้าร้อย ชีวิตที่มาร่วมงานและสร้างรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะคะ ผ่านดนตรีผ่านซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นจนถึงปัจจุบันเราเชื่อว่าความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันยาวนานมากๆนะคะ และเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ ญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยเรามานาน คนไทยเราเองก็ได้ทำอะไรเยอะแยะกับคนญี่ปุ่น ขอขอบพระคุณจริงๆค่ะที่งานนี้นะคะ เราจะได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีของคนญี่ปุ่นและประเทศไทยตลอดค่ะ
ค่ะพี่ถาค่ะความรู้สึกในการรับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เองก็ส่งออกคอนเทนต์
รู้แก้ด้วยไง
ไปให้ชาวญี่ปุ่นได้มีความสุขนะครับ กันมานานหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็คนญี่ปุ่นก็นอกจากชื่นชมคอนเทนต์เราแล้วก็ยังชื่นชอบและก็รักนักแสดงเราด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะแบบไปมาหาสู่กันไปจัดงานร่วมกันอย่างเงี้ยนะได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็จะเป็นเครื่องเตือนว่าไทยและญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนมิตรเป็นมิตรภาพที่ดีกันไปอีกยาวนานนะครับ
โอเคพี่ใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับรางวัลครั้งนี้ค่ะรู้สึกไงคะ
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการ Japan Expo ทั้งหมดทีมงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆนะคะที่
ค่ะ นี่ความโปร
<laughs> ด้วยความโปรนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติใหม่นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่านะคะ ในฐานะสาวไทยคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นมิตรภาพที่ดีงามนะคะ มาเนิ่นนานเลยเพื่อตัวใหม่เองในฐานะที่ทำ World Tour นะคะ ฐานะนักร้องก็เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเป็นประเทศแรกในชีวิตเลย ฉะนั้นวันนี้ก็จะยังจดจำตลอดไปและจะพัฒนางานตัวเองด้วยค่ะ
เย
ขอบพระคุณค่ะ
้
เย้
พี่ติ๊กค่ะ นี่เขาตัวแม่เหมือนกันนะคะเจแปนตัวแม่เลยพี่ติ๊ก
อันนี้ตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณค่ะที่บอกว่าให้เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะสำหรับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ความรู้สึกของติ๊กก็คือมันมันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์กันมานะคะ ไม่รู้ต่อกี่ปีต่อกี่ปีนะคะ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยกับญี่ปุ่นก็สานสัมพันธ์แบบนี้เป็นเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ดีต่อกันตลอดไปช่วยกันทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่เป็นเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะสำหรับคนไทยที่ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น และก็สำหรับคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ทั้งสองประเทศน่าท่องเที่ยวทั้งสองที่เลยค่ะ
อ่
เย
น้องนนท์ครับบอกความรู้สึกหน่อย
ครับ ก็เอ่อ รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็เอ่อเรียกว่าอากาศดีครับ อากาศดีเลยฮะ อากาศดีครับผมเอ่อเรียกว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งครับผมที่เอ่อนักแสดงตัวเล็ก ๆ นะครับ ที่พิธาให้โอกาสมานะครับผมแล้วก็วันหนึ่งที่มันมีซีรีส์ไปฉายที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีเอ่อแฟนๆญี่ปุ่นเอ็นดูเราก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมก็เป็นรางวัลที่จะเราจะ ตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นครับ
เอออ่ะของน้องกัฟหน่อยครับน้องกัฟบอกความรู้สึกหน่อย
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องขอก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทีมงาน Japan Expo ทุกคนด้วยนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่รู้สึกผมรู้สึกชอบมากๆแล้วก็รู้สึกรักรักมากๆแล้วก็อยากจะทำงานด้วยบ่อยๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้โอกาสนะครับผม
ครับเอาคนสุดท้ายน้องกองทัพพีคอ่าขึ้นมาหน้าหน่อยพี่กองทัพขึ้นมาหน้าหน่อยลูก
ก็ ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เอ่อให้เกียรติกับทางเพียงในการรับรางวัลนี้แล้วก็รวมถึงทุกคนด้วย
ให้คุณ
ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนบอกนะครับว่าทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นมีมิตรภาพกันที่ยาวนานนะครับก็อยากจะให้คงอยู่อย่างนี้ แล้วก็อยากจะกลับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นให้ได้เร็วที่สุดด้วยเพราะว่า คิดถึงประเทศญี่ปุ่น ยังไงก็
ค่ะ
โอเคคุณเทอร์โบคะฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะสำหรับผู้จัดงาน Japan Expo ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
聞こえない。ちょ、ちょっと近く。
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนค่
อ่า
อ๋
ะขอบคุณ
insert นิดนึงค่ะ
อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
insert หน่อยค่ะ insert หน่อย
ขอขอฝากนิดนึงได้ไหมคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
อ่าขอไปนิดนึงค่ะ
ก็เราได้จัดงานเอ่อ Japan Expo ซึ่งเป็นงานญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้ว ก็ขอประกาศเลยแล้วกันนะคะ ว่าพอดีเรากำลังจะจัดงานเทศกาลไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะคะ
เย้
เย่
ก็ชื่องานไทย Festival โตเกียวจัดที่สวนโยโยงินะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้ เราจะเอา T-Pop เราจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไปบุกที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ ก็ขอฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
เย่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
ขอบพระคุณค่ะ
โอเคค่ะ insert เลยค่ะ
เอ๊ะ พี่ใหม่เข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหมโอเคค่ะห้าสี่สามสองสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไล่ไปเลยจากผู้จัดเลยค่ะแกปเปอร์ค่ะความรู้สึกในการรับรางวัลค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเราร่วมกับ Japan Expo อะมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้รับรางวัลก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในการผลิตคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซีรีส์เองแล้วก็รวมไปถึงภาพยนตร์เพราะว่าตอนนี้เป็นที่ปรึกษากับเอ่อ เอ็ม สามสิบเก้า แล้วก็ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์ภาพยนตร์เนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ทำจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับแล้วก็มีโอกาสก็อาจจะได้ทำงานร่วมกันบ้างนะครับผมก็เรื่องก็ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคอ่ะน้องสิงโต
ครับ
ครับผมดีใจครับดีใจที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมสัมพันธ์ดีระหว่างไทยแล้วก็ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยศิลปินชาวไทยทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวญี่ปุ่นมากขึ้นครับ
อ่ะพี่ป๊อป
ครับดีใจครับก็ถ้าได้ร่วมงานก็คงได้พูดญี่ปุ่นเรื่อยๆครับผมก็ไม่ได้พูดมานานแล้วนะครับผมครับแค่นี้ครับผม
ครับเอาเลยค่ะ
ฮะก็สำหรับซินก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะฮะแล้วก็เอ่อสำหรับส่วนตัวซินเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาซินก็ได้มีโอกาสไปปล่อยเพลงที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกก็เอ่ออยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก็ ขอบคุณรางวัลจากทาง Japan Expo ด้วยนะปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ซินเอ่อได้รับรางวัลก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตนะ
โอเคมาก้าวหน้าเทอร์โบ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ไปใกล้ๆ
แล้วก็ อยากขอบคุณงาน Japan Expo ครับ ที่ให้รางวัลนี้กับเรา ที่สำคัญไม่ได้ก็อยากขอบคุณแฟนๆด้วยครับ แฟนๆซีรีส์เรื่อง Love Stage ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณ จี ยู Creative นะครับ ขอบคุณ Love Stage ด้วยที่เอ่อให้พวกเราได้รู้จักกับแฟนๆ ญี่ปุ่น แล้วก็หวังว่าในอนาคตต่อไปเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแฟนๆ ญี่ปุ่น
โอเค อินเสิร์ตได้เลย ขอกล้องนี้นะครับ ต่อไปค่ะ